สวัสดีจากสวีเดนนะคะ วันนี้ตักกี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการมาเรียนที่สวีเดนนะคะ เรียน SFI นะคะ ว่าอะไรยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เรียนจบแล้วก็ขอมาแชร์ประสบการณ์ตัวเองค่ะ
วันนี้นะคะก็ครบ 1 ปีนะคะที่ตักกี้เรียนที่ SFI นะคะ ก็คือเป็นการเรียนภาษาของประเทศสวีเดนนะคะ ไม่ว่าจะใครจะมาที่นี่นะคะ จะต้องถ้าไม่ใช่คนสวีเดนจะต้องมาเรียนภาษาก่อนที่จะเริ่มไปชั้นอื่นๆนะคะ วันนี้ตักกี้ก็สอบวันสุดท้ายนะคะ สอบจบนะคะทุกคนคิดถึงบรรยากาศห้องเรียน แต่ว่าพอปีหน้าก็จะมาเรียนอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็คือชั้นที่เลื่อนขั้นไปอีกนะคะ มาดูบรรยากาศห้องเรียนตักกี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือรูปที่ถ่ายกับเพื่อน บรรยากาศห้องเรียนโต๊ะเรียนนะคะ ก็จะประมาณนี้ เพื่อนก็กลับบ้านไปหมดแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ตักกี้มีสอบ เดี๋ยวรอสอบเสร็จนะคะ ทุกคนจะเล่าให้ฟัง จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนฟังค่ะ เดี๋ยวรอผลสอบออกมาก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ตื่นเต้นตื่นเต้น จบแล้วค่ะทุกคน 1 ปีเต็มๆนะคะ ที่เรียน SFI จบเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือสถานที่เรียนโรงเรียนของตักกี้ เรียบร้อยแล้วจบอย่างสมบูรณ์สำหรับวันนี้นะคะตักกี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะคะในการเรียนนักเรียนที่สวีเดนนะคะ ว่าสำหรับตัวตักกี้เองนะคะ ก็คือเริ่มเรียนตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ เริ่มจากชั้น C เป็นการเรียนภาษานะคะ เรียนไม่ว่าใครจะจบอะไรมาระดับไหนก็ตาม ถ้ามาจากประเทศอื่นที่ไม่ใช่สวีเดนนะคะ มาที่นี่จะต้องมาเรียนภาษาก่อน ก่อนที่เราจะก้าวกระโดดไป step ต่างๆนะคะ การเรียน SFI ที่เรียกกันนี้ก็คือเป็นการเรียนภาษานะคะ ภาษาขั้นพื้นฐานนั่นเอง ภาษานี้เราจะต้องสามารถฟังพูดอ่านเขียน 4 ทักษะนี้นะคะ จะต้องทำได้นะคะ มีสอบฟังสอบพูดสอบอ่านสอบเขียนนะคะ ทั้ง 4 อันจะต้องผ่านการทดสอบนะคะ ถึงจะจบได้นะคะ แต่ละคนก็จะแตกต่างกันไป อย่างเช่นตัวตักกี้เองนะคะ เริ่มจากชั้น C ใช้เวลา 1 ปี 1 ปีแค่นั้นค่ะ แต่ว่าบางคนอาจจะใช้เวลา 6 เดือน 1 ปี 2 ปี 3 ปีแล้วแต่นะคะ แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เราไม่สามารถเอามาเทียบกันได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็จะสามารถสอบจบได้หรือเปล่านะคะ ในการสอบนี้ไม่ใช่เฉพาะสอบครั้งเดียวจบ จะต้องสอบ 4 ทักษะนี้นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ เรียนก็เราจะเรียนอะไรบ้าง เรียนตั้งแต่พื้นฐาน ฟังการครูก็จะสอน grammar Grammatik ฟังการฟังการพูดการอ่านการเขียนประมาณนี้ค่ะ ก็จะฝึกกันทุกวันทุกวันทุกวันก็จะเรียนตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์นะคะ ตั้งแต่8โมงครึ่งจนถึงเที่ยงนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็คุณครูก็จะสอนก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำเรียนตามหนังสือนะคะ แต่ที่ตะกี้เรียนนี้ก็จะเมืองไม่ใหญ่นะคะ ก็จะเรียนรวมกันชั้น C ชั้น D รวมกันนะคะ ก็จะมี A B C D นะคะ ที่นี่เขาเรียกจะเป็น A B C D แต่ว่าเราจะเรียก A B C D ตามภาษาสวีเดนนะคะ ก็ถ้าคนที่มาเริ่มจากชั้น A ก็คือไม่เคยเรียนหนังสือเลยแบบฟังพูดอ่านเขียนไม่ได้ ไม่รู้จักตัวอะไรเลย ไม่รู้จัก basic อะไรเลย จะเริ่มจาก A นะคะ B มาก็จะรู้แล้วนิดหน่อย สามารถฟังรู้เรื่องอ่านรู้เรื่องอะไรได้ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ชั้น C ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เรียนมาแล้ว เรียนสูงมาแล้วจบปริญญามาแล้ว พูดภาษาอังกฤษได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะเริ่มจากชั้น C นะคะ จะไม่มีใครเริ่มจากชั้น D นะคะ เริ่มจากชั้น C เสร็จแล้วก็ต้องสอบ 4 ทักษะนี้นะคะ ครูก่อนที่จะสอบจริง จะต้องสอบลองสอบก่อน ถ้าคุณลองสอบผ่านได้นะคะ คุณถึงจะสามารถสอบจริงนะคะ ลองสอบก่อนแล้วค่อยสอบจริง พอสอบจริงก็ต้องสอบ4ทักษะนี้ให้จบแล้วก็เลื่อนชั้น มีทั้งหมด 4 ชั้น ชั้น A B C D ชั้น D ก็คือสูงสุดจบ SFI นั่นเองนะคะ ต่อไปก็เป็นเรียนกุลก็คือ ก็จะมีกุล1 2 3 4เหมือนกันนะคะ อันนี้step ต่อไปเดี๋ยวค่อยพูดถึงเพราะว่าตะกี้ยังไม่ไปถึงตรงนั้นนะคะ ก็จะเริ่มปีหน้านะคะ ก็คือมกรา2025นะคะ ตอนนี้ที่ตะกี้เริ่มเรียนคือเริ่มเข้ามาเรียนที่ SFI November เดือนพฤศจิกายน ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ เริ่มเรียนชั้น C จากนั้นก็เรียนมาเรื่อยๆเรียนมาเรื่อยๆจนถึงชั้น D นะคะ สอบจบจริงก็คือสิ้นเดือนวันที่ 29 November พฤศจิกายน 2567 หรือ 2000 หรือ 2024 นั่นเองค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ถามว่าตอนแรก ๆ ที่ตัวเองมาเรียนไม่ได้เข้าใจอะไรเลยนะคะ เพราะว่าก็ใช้ภาษาอังกฤษกับแฟนเนาะพูดคุยกันภาษาอังกฤษตลอดเวลาที่ใช้ภาษาอังกฤษเลย แล้วทีนี้เพิ่งมาใช้ภาษาสวีเดนตอนที่ตัวเองมาเรียนที่เข้าเรียน แล้วก็ตอนที่ไปเรียนไม่เข้าใจอะไรเลย ครูพูดอะไรไม่เข้าใจเลย ครูก็จะพูดภาษาสวีเดนด้วยอังกฤษด้วย เออ ก็พอเข้าใจ แล้วทีนี้ใช้เวลาประมาณ1เดือน ถึงเข้าใจได้ว่าครูพูดอะไร เข้าใจสิ่งที่ครูพูด สิ่งที่ครูอธิบาย ใช้เวลา1เดือนนะคะ แต่ว่าแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็คือมาแชร์ประสบการณ์ตัวเอง แล้วครูก็จะมีแอปให้เรียนนะคะ ในแอปที่ครูให้มานั้นแบบว่าอย่างนี้เลย ถ้าใครได้นะคะ จะต้องเข้าไปเรียน อันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะคะ แล้วก็พื้นฐานทำยังไงถึงให้ฟังได้ ฟังเข้าใจ ก็คือดูการ์ตูนกับลูกค่ะ การ์ตูนช่วยได้ค่ะ แล้วก็ข่าวทีวี แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ดูข่าวทีวี เพราะว่าเด็กจะชอบดูการ์ตูน แม่นี่ก็ต้องดูการ์ตูนกับลูกนะคะ ก็ได้จากการ์ตูน การ์ตูนเขาก็จะใช้ภาษาที่ง่ายๆ แล้วก็โดยเฉพาะบิงนะคะ แนะนำพูดแบบช้ามาก แล้วก็เป็นคำ คือให้เราเข้าใจได้ง่าย แล้วก็ฝึกฟังเอง อ่านเอง เขียนเอง ถ้าจะให้ได้จริงๆนะคะ ก็คือ เราจะต้องอ่าน เสร็จแล้วเราจะต้องเขียน ถ้าเราเขียนแล้วความรู้มันจะส่งจากมือเข้ามาสมอง ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ แต่ว่าตักกี้เป็นนะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงจากตักกี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็สอบจบเรื่อยๆ แล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันจบสอบจบได้นะคะ แต่ว่าจะก็คือไปเรียนเรื่อยๆ จนถึงสิ้นเดือนธันวา แต่ว่าก็คือในขั้นตอนการสอบก็คือจบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รอเอกสารส่งมาที่บ้าน วันนี้แฟนก็มีเซอร์ไพรส์บอกเราว่าจะไปซื้อขนม ซึ่งห้างอยู่ใกล้ๆบ้าน ก็คิดว่าแกลงไปซื้อแล้วแกก็แบบก็พูดแบบไม่ให้เราคิดอะไรอย่างนี้แบบจะไปซื้อมาขนมมากินกับลูกอะไรอย่างนี้เหมือนเดิมทุกวันหยุดเนาะเด็กจะกินขนมทุกวันหยุด จะไม่ได้กินทุกวันนะคะ ที่เราจะฝึกให้เป็นประมาณนี้ แล้วทีนี้ <laughs> ไปนานมากเป็นชั่วโมงพอกลับมา นางก็กลับมาพร้อมกับดอกไม้ แล้วก็อาหารเพื่อที่จะมาฉลองนะคะ โอ้โหแบบ ก็น่ารักไปอีกนะคะ ดอกไม้ที่ซื้อมาก็เป็นสีชมพู ว่าเราชอบสีชมพูแล้วก็ซื้อดอกไม้สีชมพูมาให้นะคะ อะไรประมาณนี้แล้วก็มาฉลองกันนะคะ แสดงความยินดีกับภรรยาที่เรียนจบ แต่ยังไม่จบ ยังไม่ได้สิ้นสุดนะคะ การเรียนยังจะต้องเรียนเพิ่มไปอีก จนถึงเป้าหมายว่าอยากทำงานอะไรนะคะ ถึงจะสิ้นสุดการเรียน เรียนจนเฒ่าเลยจ้ะ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเรียนอยู่นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนผ่านเร็วๆเนาะ สู้ไปด้วยกันค่ะทุกคน มันไม่ได้ง่าย มันไม่ใช่ภาษาบ้านเราตั้งแต่เกิด มันเป็นภาษาทางเลือกเป็นภาษาที่3ที่เราจะต้องจำเป็นจะต้อง ทำให้ได้ ต้องเรียนอะไรประมาณนี้เพื่ออนาคตที่ดีนะคะ ถ้ามาอยู่ต่างแดนนะคะ ภาษาต้องได้ เราต้องหางานทำนะคะ เพราะว่าที่นี่กฎหมายนะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราจะต้อง ได้ภาษาแล้วก็หางานทำเสียภาษีอะไรประมาณนี้ เราถึงจะมี step ไปเรื่อยๆแบบ สวัสดิการ เงินเกษียณ แล้วก็ สามารถได้สัญชาติที่นี่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ
สำหรับแนวข้อสอบนะคะก็จะแตกต่างกันไป แต่ว่าในส่วนของตักกี้ทำอะไรยังไง ถ้าใครอยากรู้นะคะ สามารถ inbox มาสอบถามกันได้ค่ะ